แล้วปลากระโกนหรือปลากระเอย ต้องทนเรียนเรา โดยคำนวณ ที่มันเป็นมันตา อะไรหอยก็ตัวแต่ปลากระโกนนะ หอย
ก็แต่งงาใหม่นะ ชุดดาว
อันนี้ขยายปาก3 เมตรครับ
ทั้งขยายปากแล้วก็ ดาวนะครับแล้วก็ขึ้นตู้นวดใหม่นะครับ ประมาณ2 นิ้ว เกลียวดัน
ปากเตรกู้ครับพี่น้องครับ ตอนพอเครื่องแบบก่อน ไล่กีทา มือลิสิต ตา
โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ